สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นไวรัล ตอนนี้คือแบบโด่งดังมาก คนพูดถึงกันค่อนข้างที่จะเยอะมาก เพราะว่าเป็นครูผู้ช่วยที่บนหมูกระทะแล้วได้บรรจุครู
ครับ
เรียกว่าแบบนั้นได้ไหมคะ
ครับผม จะเรียกว่าแบบนั้นได้ไหมก็ก็ได้ครับแต่ก็ ไม่เชิงขนาดนั้นเพราะว่ามันบนอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เนาะมันต้องอยู่ที่ความพยายามของเราด้วยนะครับก็จะพูดเสมอว่า ไอสิ่งที่เราบนบานศาลกล่าวไว้เนี่ยมันเป็นเพียงนะครับแล้วก็สิ่งที่เหลือนะครับทั้งหมดเกือบทั้งหมดเลยเนี่ยมันคือตัวของเราเองที่เราจะสามารถทำทำมันให้มันเป็นความจริงได้ที่เหลือก็
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับให้เขาได้รันคิวทำไปว่าอ่าเป็นที่พึ่งทางใจของเราในวันลงสนามแข่งขันจริงๆครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็อยากให้ช่วยย้อนกลับไปหน่อย ก่อนอื่นอยากให้แนะนำตัวก่อนค่ะ ว่าเป็นครูอยู่ที่ไหน ทำอะไรอยู่ตอนนี้ค่ะ
ครับโอเคสวัสดีครับชื่อนายอานนท์ยศธรรมนะครับตอนนี้ก็บรรจุ อ่าเป็นข้าราชการครูนะครับตำแหน่งครูผู้ช่วยบรรจุเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับบรรจุที่โรงเรียนสาธิตครับภายใต้ความร่วมมือของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะครับอยู่ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่งครับอำเภอเมืองกำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ค่ะ ค่ะ หากย้อนกลับไปเนี่ย
ครับผม
จุดเริ่มต้นก่อนที่จะเป็น เอ่อ เรื่องไวรัลนะคะ จุดเริ่มต้นที่โพสต์เนี่ย คือยังไงคะ ถึงเราตัดสินใจโพสต์ไป
ก็เป็นคนปกติเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นแบบคอนเทนต์ให้คนอื่นได้อยู่แล้วอะไรคนที่
ค่ะ
อ่าพูดตรงๆก็เป็นคนที่ชอบคิดไม่เหมือนคนอื่นนะคะเป็นคนที่มีความคิดอะไรที่ไม่รู้สิอาจจะแปลกกว่าคนอื่นไปบ้างอะไรเงี้ยแต่แต่ แต่โดยส่วนตัวแล้วอะไรเงี้ยก็ เคยบนเนาะเล่าเลยเคยบนไว้ก่อนนะครับอันนี้สอบรอบนี้นะคะเป็นรอบที่ที่สี่เนาะอ่ะจริงๆมันเป็นรอบที่สามแหละกันกับรอบทั่วไปนะครับการสอบครูผู้
อืม ค่ะ
ก็จะมีการสอบรอบทั่วไปก็คือทั่วทั้งประเทศนะครับกับ
อืม
รอบกรณีพิเศษหรือว่าอ่ากรณีที่มีเหตุจำเป็นก็คือคนที่ อ่าเป็นอัตราจ้างหรือว่าเป็นครูในโรงเรียนนะครับที่ทำงานครบสามปีขึ้นไปเราก็จะมีสิทธิ์สอบแข่งขันกันเองนะครับภายในเขตพื้นที่การศึกษานั้นๆ
ค่ะ
ก็ตอนอ่าถัดมาก็เป็นครูอ่าอัตราจ้างอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรนะครับอยู่มาสามปีกับอีกสองเดือนพอดีสามปีกับอีกหนึ่งเดือนนิดๆอะก็มีเวลาก็ได้สิทธิ์สอบพอดีลองสอบดูครับผมซึ่ง
ค่ะ
รอบรอบแรกเลยอ่ะเล่าเล่าไปถึงรอบแรกเลยนะครับรอบแรกเลยเนี่ยอ่าสอบที่จังหวัดอ่างทองไว้แล้วทีนี้นะครับก็ไปบนไว้เหมือนกันบนเนี้ยแหละ
ค่ะ ค่ะ
เราก็อ่าบนหัวปกตินะครับเราก็บนหัวหมูปกติเลยนะครับก็ไม่ได้เป็นจำนวนมากนะครับแต่ก็บนไปตามความเชื่อของเราเนาะว่าท่านชอบกินแล้วเราเห็นนะเราเราอยู่กำแพงเพชรมานานเราก็จะเห็นตลอดว่า คนที่อาศาลหลักเมืองที่เนี่ยชอบถวายอะไรเราก็จะถวายสิ่งนั้น นะครับเราก็บอกไป
ค่ะ
เนาะแล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงนะครับบนนะครับเป็นบนปลาแซลมอนไว้ครึ่งตัวกับอาหารทะเลอืมใช่ครับบน
อ้อ มีความครีเอตเหมือนกัน เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยบนแบบของที่แบบแปลกทั้งนั้นเลย
ใช่ ว่าเพื่อนเพื่อนในกลุ่มเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเนี่ยความคิดอะไรก็จะคล้ายๆกันอะไรเงี้ยคิดไม่ค่อยเหมือนใครอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วทีนี้ท่านก็เพื่อนก็บนไว้เราเพื่อนก็ได้แต่แต่สำหรับสำหรับผมก็ขาดไปสี่คะแนนในรอบแรกใช่ไหม
อ๋อ
อ่าโอเคไม่ได้เราก็กลับไปไหว้ใหม่กลับไปไหว้ใหม่รอบที่สองสมัครอีกนะครับสมัครอีกรอบที่สองบนคราวนี้โอเคหัวหมูน้อยไปเราก็ให้เพิ่มนะครับเพิ่มเป็นเก้าหัวเนาะเราก็ให้เพิ่มเป็นเก้าหัวก็ไม่ได้
อืม อ๋อก็ยังไม่ได้
ขาดอีกสองคะแนน
โอเค
นะ
ยังขาดอยู่อีก
ใช่ใช่ครับขาดใช่ยังขาดอยู่อีกสองสองคะแนนนะครับแล้วก็เพื่อนที่ไปบนรอบเดียวกันบนกับซูชิหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าชิ้นสั่งมาทุกหน้าเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าชิ้นใช่ครับซูชิที่อ่าคำละสิบบาทอะไรเงี้ยชิ้นใหญ่ๆหน่อย
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
นะครับก็สั่งมาหมดเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าชิ้นเพื่อนได้
เพื่อนก็ได้อีก
ใช่
อืม
เพื่อนก็ได้อีกก็ไปอีกคนนึงนะครับแล้วก็พอมารอบนี้นะครับก็เลยลองบน
ค่ะ
ลองบนดูซิไม่เอาหัวหมูอ่ะให้ตั้งเก้าหัวไม่เอาใช่ไหมเอาหมูกระทะไปเลย
อือฮึ <chuckles> ค่ะ
นะครับก็เลยโอเคเผื่อแบบท่านอยากหมูกระทะเนาะเพราะว่าเราก็อยากเหมือนกัน
อ๋อ
ลูกช้างก็อยากหมูกระทะนะใช่ครับแล้วก็เลยทีนี้ก็เลยบนไปชาบูหมูกระทะอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับก็ก็บนไปผลปรากฏว่าสอบรอบทั่วไปนะครับสอบอ่ารอบทั่วไปที่ผ่านมาไปสอบที่พิจิตร
ค่ะ
ก็ได้ลำดับที่สามครับตอนนี้เรียกไปยี่สิบเหลืออีกสิบกว่าแต่เราดันมาเลือกของกรณีพิเศษอีกหนึ่งรอบนะครับที่บอกไปสอบกรณีพิเศษอีกหนึ่งรอบแล้วทีนี้ก็เลยสอบกรณีพิเศษนะครับก็สอบทั้งภาคกภาคขอแล้วก็ภาคคอคือภาคภาคสัมภาษณ์ก็เรียบร้อยผลปรากฏว่าได้อันดับที่สองของจังหวัดครับเอกภาษาอังกฤษ
อืม ค่ะ อ๋อ
ใช่ครับผมแล้วก็หลังจากวันรายงานตัววันที่
ค่ะ
หนึ่งวันที่หนึ่งเป็นวันศุกร์
ค่ะ
เนาะวันเสาร์วันเสาร์วันแล้วก็มาแก้บนวันอาทิตย์นะครับก็เลยวันอาทิตย์ก็เลยอ่ากลับมากลับมาแก้บนนะตามที่พูดไว้นะครับตามที่พูดไว้ก็จัดเลยเป็นเซต two in one เป็นชาบูกับหมูกระทะพร้อมกันทีเดียวภายในวันอาทิตย์ครับแล้วหลังจากนั้นก็เป็นกระแสเลยเป็นไวรัลเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ซึ่งเพื่อน ๆ มีการพูดคุยกันไหมคะ ที่แบบก่อนหน้านี้มีบางคนบนแบบซูชิ บางคนบนปลาแซลมอน ได้มีการพูดคุยกันไหมว่า เออ บนของแปลกแบบเนี้ยมันได้ผลจริงนะ
ครับแล้วตอนตอนนี้ตอนนี้ไปบนด้วยกันเนาะที่ไปบนด้วยกันก็มีสองอาสามสี่คน
ค่ะ
บนแต่ไม่ได้บนเหมือนกัน บางคนก็บนลำเองใส่ชุดข้าราชการลำเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
นะครับก็ได้แต่ได้ลำดับหลังหน่อยนะครับได้ลำดับหลังแล้วก็ส่วนส่วนอีกคนไม่แน่ใจว่าว่าบนอะไรไว้เหมือนกันแต่แต่ไม่ได้เป็นแต่ไม่ได้เป็นหัวหมูนะครับก็ได้แล้วก็เหมือนจะมีคนหนึ่งบนไว้แต่ไออีกคนหนึ่งที่ได้ลำดับที่
อ๋อ อืม ค่ะ
ต้นๆขึ้นมาหน่อยบนเยอะมากหัวหมูเหมือนกันแต่เยอะมากเป็นเก้าแล้วก็ที่บ้านอีกหกอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยครับก็บนไว้เยอะเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
ส่วนส่วนตัวเราบนหมูกระทะไปเลยนะครับประมาณนี้
ค่ะ ก็ โอ้โฮ หลาย ๆ คนก็คืออยากจะได้เคล็ดลับไปเลย เลยทีเดียวแหละ เพราะว่า โอ้โฮ มันแปลกใหม่สำหรับบ้านเราเหมือนกันเนาะ
ครับ
บนด้วยแบบหมูกระทะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหลังจากโพสต์ไปก็กลายเป็น
ครับ
viral feedback เป็นไงบ้างคะ คนทักมาเยอะไหม แฟนคลับอะไรยังไง แชตแตกเลยไหมคะ?
ก็สุดๆครับก็เมื่อวานเนาะเมื่อวานก็เป็นวันทำงานวันแรกในชีวิตข้าราชการเหมือนกันก็สุดๆเลยทั้งทั้งทางโรงเรียนทั้งทางอ่าเพื่อนในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยต่างๆอะไรเงี้ยครับก็ก็มาเข้ามาเยอะมากนะครับแล้วก็รวมไปถึงเนาะคนรอบข้างแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะก็เราก็จะเจอทั้ง positive comment กับ negative เนาะจะก็จะเจอทั้งทั้งดีแล้วก็ติทั้งมีติบ้างมีชมบ้างอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็ชื่นชมซะส่วนใหญ่เนาะก็มีแต่คนบอกว่าโอ้ยดีใจด้วยนู่นนี่นั่นอะไรนะครับแล้วก็มีคนแซวบ้างอะไรเงี้ยแบบขำๆอะไรเงี้ยเนาะส่วนบางคนก็บอกว่าเนี่ยถ้าที่ทำได้ก็เพราะตัวเราอะไรเงี้ยก็จริงครับที่ทำได้ก็เพราะตัวเราด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เราก็ต้องมีที่พึ่งเนาะไม่ใช่วันวันที่ทำเราก็จะพี่ว่าทำเราก็มีมีที่พึ่งทางใจไปด้วยเล็กน้อย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ อยากฝากบอกอะไรสำหรับคนที่อยาก อ่า สอบติดข้าราชการบ้างไหมคะ อยากให้กำลังใจอะไรกับคนที่เขากำลังอยากจะเป็นบรรจุครูเหมือนเราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอันดับแรกเลยนะครับก็ฝากไว้นะครับว่าความพยายามเนาะความพยายามไม่ว่าคนเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้าขาดความพยายามเนี่ยก็ถือว่าเราทิ้งความสำเร็จไปแล้วเนาะความพยายามของเรานะครับเราก็ต้องรู้ตัวเองอย่างรอบที่แล้วอย่างรอบที่แล้วเนาะผมก็ขาดสองคะแนนเราก็รู้ว่าภาคไหนไม่ได้อ่าภาคกภาคขหรือว่าวิชาเอกหรือว่าวิชาวิชาการศึกษาวิชาอะไรที่เราไม่ได้เงี้ยเราก็พยายามติวเนื้อหาส่วนนั้นมากขึ้น
ค่ะ
เนาะมีคณิตมีไทยก็อะไรเงี้ยเราก็พยายามทำมันนะครับแล้วก็สองก็คือกำลังใจนะครับกำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญไม่อยากให้ทุกคนเอาความกดดันนะมาแบกรับไว้แต่อยากให้เอากำลังใจเอาความกดดันมาเป็นกำลังใจของเรานะครับว่าให้เราคิดไว้ว่าว่าว่าวันหนึ่งอ่ะที่ที่เราประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับเราจะมีความสุขมากแค่ไหนเราจะอ่าคว้าโอกาสนั้นให้ได้อย่างรอบนี้ก็พูดกับตัวเองเลยว่าจะขอสอบเป็นครั้งสุดท้าย
อืม
นะครับพูดพูดกับตัวเองเสมอเลยว่า
ค่ะ
ขอสอบรอบนี้เป็นครั้งสุดท้ายเพราะฉะนั้นคำว่าครั้งสุดท้ายแสดงว่าเราจะต้องทำมันให้ดีที่สุดเพราะเราจะไม่มีรอบต่อไปแล้วครับสิ่งนี้แหละที่ที่อ่าผมยึดไว้ว่า
อืม
เราควรทำมันแล้วก็เราก็จะเราก็จะสามารถทำมันได้นั่นเองแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกับครูทุกคนนะครับหนูขออนุญาตเรียกครูเลยนะเพราะทุกคนมีความเป็นครูมีความอยากเป็นครูใครที่อยากเป็นครูถือว่าทุกคนมีมีความเป็นครูอยู่ในตัวแล้วนะครับก็อยากจะขอฝากคุณครูทุกคนไว้นะครับหรือว่าเพื่อนๆทุกคนที่ต้องการจะอยากบรรจุเป็นข้าราชการครูนะครับก็
ค่ะ
หนึ่งเลยความเป็นครูเนี่ยไม่ได้เป็นที่ข้าราชการหรือว่าไม่ใช่ข้าราชการแต่เป็นที่จิตวิญญาณนะครับในความรักเด็กในความต้องการที่อยากจะพัฒนาเด็กพัฒนานักเรียนนะครับแล้วก็อีกนิดนึงนะครับทุกคนทำได้อยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะใส่มันมากน้อยแค่ไหนนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับไม่ยากเกินความสามารถของเราครับ
ค่ะ สุดท้ายก็อยากให้ฝากช่องทางการติดตามเผื่อแบบจะอัปเดตเป็นยังไงนู่นนี่นั่นในช่องทางโซเชียลมีเดียหน่อยค่ะ
ครับก็มี Facebook กับ ไอ จี เนาะตอนนี้ก็ Facebook ก็
ค่ะ
N U N I นะครับแล้วก็เว้นวรรคเออ N U เว้นวรรค N N I
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เป็นแบบแรงบันดาลใจให้กับคนที่กำลังจะเป็นครูเนาะแล้วก็ข้อคิดดีๆค่ะ
ครับยินดีครับ
ในการสัมภาษณ์กันสั้นๆครั้งนี้ สุดท้ายขอขอบคุณที่สละเวลามาให้สัมภาษณ์นะคะ
ครับ ยินดีมากๆครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ